ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ ช่วยแนะนำตัวเองหน่อยครับ
อ๋อ ก็เป็นผู้จัดการอยู่บริษัท อีแต๋นฟอร์ยู อยู่ที่จังหวัดเพชรบุรี
ครับผม แล้ววันนี้เรามาทำอะไรกันที่นี่ แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
วันนี้เราอยู่ที่เชียงใหม่
ครับ
ก็ได้มาส่งมอบรถคันหนึ่งเพื่อใช้ในการกิจการในทางปางช้างนี้
ครับผม
ฮะ
อะไรเป็นแรงบันดาลใจที่มาส่งมอบรถให้ที่เชียงใหม่ครับ
ก็เมื่อตอนปีใหม่ได้มาเที่ยวดู แล้วก็คิดว่ารถที่ทำอยู่ที่บริษัทนี้น่าจะมีประโยชน์มากกว่าถ้าเราบริจาคสักคันหนึ่งมาให้กับปางช้างที่นี่ อ่าแล้วก็คิดว่าเราก็คืนกำไรให้กับสังคมส่วนหนึ่งเพื่อให้มันเป็นประโยชน์แล้วก็ใช้งานเป็นประโยชน์มากแล้วก็ประหยัดแล้วก็ดูแลมันง่ายด้วย
อ่าฮะ
คิดว่าก็อยากมอบให้
ครับผม
ครับ
นอกจากโครงการที่นี่แล้วเนี่ย มีโครงการอื่นอีกไหมฮะที่คุณพี่ได้ไปช่วยเหลือ
ก็มีเป็นวัดบ้างแล้วก็มีโครงการที่เขาลูกช้างที่คุณเอ็ดวินเขาอยู่ก็มีก็ไม่ค่อยได้ไปถ้าไปไหนก็จะเจอแล้วก็คิดว่าถ้ามีกำลังก็จะทำให้ <laughs> ก็จะทำรถที่บริษัทให้มอบให้ก็เราก็ยังท่องเที่ยวไปน้อยก็เลยยังไม่รู้ว่าวัตถุประสงค์ที่ไหนเขาจะได้ใช้รถประเภทนี้บ้างอะไรอย่างนี้
ครับผม
ครับ
แล้วที่บริษัทมีเอ่อมีรถอะไรบ้างฮะ
ก็ที่บริษัทก็ทำรถหลายประเภทอยู่ค่ะก็จะผ่านดูจากเว็บไซต์หรือว่าดู YouTube ก็ได้ในนามบริษัท etan ฟอร์ยู ค่ะ
อ๋อครับ ผม แล้วที่ไปช่วยๆมาเนี่ยเอ่อช่วยเล่าประสบการณ์ให้หน่อยไหมฮะว่าเราได้ เรียนรู้อะไรไปกับในสิ่งที่เราไปช่วยมาบ้างอย่างเช่นของที่วัดหรือว่าของคุณพี่เอ็ดวินเนี่ยฮะเขาได้ไปใช้อะไรต่อบ้าง
ก็อย่างที่วัดเขาก็ได้ขนย้ายพวก อาหารเครื่องดื่มหรือว่า จะเป็นโต๊ะเก้าอี้อะไรในเวลา ทางวัดมีงานกฐินหรือว่า งานพระป่าอะไรต่างๆก็เป็นประโยชน์ สำหรับทางวัด ก็ ขนของได้ แล้วก็ส่วนทางคุณเอ็ดวินก็จะเป็นรถลักษณะสำหรับก่อสร้าง ก็ใช้ในงานก่อสร้างต่างๆใน ในในใน มูลนิธิของเขาหรือว่าสถานที่นั้นๆที่เขาก่อสร้างได้ ครับ
ผมแล้วที่นี่แหละฮะ
ที่นี่เหรอ ที่นี่ก็มองมองประโยชน์ของมันคือ น่าจะให้ คนดูแล เหนื่อยน้อยหน่อยแล้วก็มีรถลักษณะอย่างเงี้ย ใช้งาน ให้มันเป็นประโยชน์สูงสุดในเนี้ย ก็คิดว่าก็เลย คิดว่าจะบริจาค ไม่ได้มีอย่างอื่นอะไรเลย พอมาดูแล้วก็ กลับไปบอกกับลูกว่าจะบริจาคคันหนึ่ง ลูกก็บอกโอเค ทำกัน
ครับผมแล้ววันนี้มาเยี่ยมปางแล้วก็เอารถมาขนของขนอาหารให้ช้างด้วยวันนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างครับผม
ก็รู้สึกดีใจว่าเออมันก็ มันได้ประโยชน์เยอะมาก สำหรับรถคันน้อยๆขนาดนี้ ได้เอามาให้อาหารช้างให้อาหารสัตว์ต่างๆทั้งหลายที่ในนี้ดูแลอยู่ มันใช้ประโยชน์สูงสุดสำหรับงานประเภทอย่างนี้แล้วก็หรืองานประเภทอย่างอื่นก็ได้ ก็ก็ดีใจ ดีใจมากอะที่ได้ ช่วยเหลือสังคมทางอีกด้านหนึ่ง ที่เรา ที่โรงงานเราผลิตรถแบบนี้แล้วก็เอาออกมา คืนกำไรสังคมบ้าง
ครับ
ครับ
โอเค อีกคำถามหนึ่งครับสุดท้ายละ
ค่ะ
อะไรเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ เราช่วยเหลือโครงการสัตว์ครับผม
แรงบันดาลใจเหรอ
อือฮึ
อืม มันคิดแป๊บเดียว <laughs> พอเห็นสถานที่กว้าง ก็เลยคิดว่า รถที่ประเภทเราทำนี่มันน่าจะมีประโยชน์มากสำหรับสถานที่กว้างๆแบบนี้ ก็ คิดแป๊บเดียวเพราะเห็นสถานที่มันกว้าง คือมันก็เลยต้องคิดว่าอืมรถนี่มันน่าจะมีประโยชน์มากกว่า ที่ เหมือนก็ บริจาคส่วนอื่นมันก็มันก็มีคนช่วยเหลืออยู่แล้ว แต่บริจาคส่วนประเภทอย่างเงี้ยมันก็คงจะน้อยอะไรอย่างนี้เราก็เลย สถานที่เนี่ยถ้ากว้างเราเห็นแล้วก็ คือเป็นแรง สิ่งแรกเลย สิ่งแรกที่คิดว่าจะต้องเอารถที่บ้านมาให้ ให้ได้
โอเคขอบคุณครับสุดท้ายนี้มีอะไรอยากจะเสริมอีกไหมฮะ
ก็ไม่มีก็ดีใจฮะที่ได้ใช้รถเกิดประโยชน์สูงสุดที่นี่ ครับ
ครับผมเดี๋ยวช่วยแนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรแล้วก็จะมาจากบริษัทอะไรขออีกทีหนึ่งครับ
อ๋อใช่เลยก็ ชื่อสุดาจันแสนโรจน์ ก็เป็น ผู้จัดการใหญ่ในบริษัทอีแต๋นฟอร์ยูอยู่บ้านเลขที่หนึ่งสองหนึ่งหมู่สี่ตำบลถ้ำลงอำเภอบ้านลาด จังหวัดเพชรบุรีครับ ครับ โรงงานก่อตั้งอยู่ที่นั่น